คือตอนนี้เริ่มถามแล้วครับแล้วตกลงตัววัดแผนปฏิบัติการ นะครับมีไหม มีกี่ตัวนะครับระยะสั้นวัดอะไรระยะยาววัดอะไร แล้วตัวนี้ถ้าไปเอาตัววัดในแผนยุทธศาสตร์มาตอบได้ไหม คำตอบคือทั้งได้และไม่ได้ เพราะตัววัดนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าคุณออกแบบให้วัด นะครับเพื่อตอบยุทธศาสตร์หรือคุณออกแบบให้ตอบได้ทั้งยุทธศาสตร์และปฏิบัติการ นะครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยมันต้องการ ข้อมูลรายปีแล้วรายปีที่สะสมกันเข้าสุดท้ายมันจะไปตอบยุทธศาสตร์ นะครับแต่โดยมากโดยตัววัดทั่วไปที่เอาข้อมูลตั้งเป้ารายปีเนี่ยมันไม่ตอบยุทธศาสตร์ 100% นะครับมันจะไม่ตอบยุทธศาสตร์ 100% มันจำเป็นจะต้องใช้ผลรวมของช่วงเวลาของการทำยุทธศาสตร์ตัวเนี้ยมาเป็นภาพรวมเลยว่าไปถึงเป้าไหม แต่บางอย่างเนี่ยมันทำได้ตัววัดตัวเดียวกันนะแต่เป้ามันไม่เหมือนกันมันคือเป้าสะสมอย่างเงี้ยกลายเป็นยุทธศาสตร์ไป นะครับ เชิญครับ
ค่ะตรงนี้เนี่ยตอนที่หนู ทำร่วมกันระดมความคิดอะค่ะแล้วก็ทางประธานหมวดอะค่ะได้ช่วยจัดทำในส่วนของตัววัด
ครับ ตัววัด
ผลการดำเนินงานเนี่ยเราก็ยังค่อนข้างสับสนว่า
ครับ ครับ
เราจะเอาจากตรงไหนเอามาเหมือนแสดงในรายงานให้เห็นเพราะเราไม่รู้จะเอาไปแสดงตรงไหนจะไปแสดงตรงผลลัพธ์
ครับ แสดงให้เห็น ครับ ใช่ครับ
ดีไหมหรือว่า จะไปแสดงตรงไหน ในส่วนของตัววัดเนี่ยค่ะ
นี่ครับเข้าไปแสดงตรงนี้ครับ
ค่ะ
ข้อหนึ่งครับ แผนบริการระยะสั้นระยะยาวของคุณมีไหมส่วนใหญ่ก็ตีตารางมาประมาณ4หน้า เพราะยุทธศาสตร์หลักๆมันจะ 3-4 ยุทธศาสตร์ในนั้นเนี่ยคุณต้องแสดงให้เห็นเลยก็คือวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์คืออะไร นะครับ แล้วจากตรงนั้นเนี่ยที่เป็นกลยุทธ์เนี่ยแปลงเป็นแผนระยะสั้นเนี่ย มีเรื่องอะไรบ้างก็จะเขียนเป็นสโคปว่าระยะสั้น1ปีเป็นอย่างนี้ระยะยาวเป็นอย่างนี้วัดตัววัดของแผน ปฏิบัติการเป็นเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีเป้าหมายนะครับทำเป็นแกนชาร์ตเลยว่าปี63 64 65 66อะไรเงี้ย มีจำนวนเท่าไหร่ก็เป็นเป้าในแต่ละปีอันนี้ทำได้ครับ ขณะเดียวกันเนี่ยเนื่องจากเล่มเนี่ยบางครั้งถ้าเผื่อว่าแผนขององค์กรใหญ่ๆเก่งๆนะมันจะมีแผนค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแผนปฏิบัติการบางทีมันยาวมากก็จะเอาแบบสรุปย่อแล้วก็ไอตัวจริงเนี่ยก็บอกว่าถ้าเราถึงเกณฑ์ที่อยากมาดูก็ให้มาดูที่ไซต์นะเรามีพร้อมมาโชว์ให้ดู แต่สรุปให้เห็นเลยว่าเฮ้ยเรามีนะแล้วมีตัววัดด้วย มีค่าเป้าหมายด้วยอันนี้ทำได้ฮะ ไม่ใช่ไปยกมาบอกว่าอ้างหมวด7ไม่ใช่นะคนละเรื่องกันหมวด7คือหมวด7ไม่เกี่ยวกัน นะฮะ
คือขออนุญาตค่ะก็นำเรียนตอนที่ประเมินค่ะเพราะว่าตอนที่เราเขียนเนี่ยเราก็คำนึงถึงการจำนวนหน้าแล้วเราก็เข้าใจว่าเขียนเสร็จแล้วก็สามารถเชื่อมโยงไปตัวอย่างเช่นพอดีเปิดตัวเขียนไปด้วยเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ครับ
ก็จะเห็นว่าเราเขียนไปเสร็จเราก็เข้าใจว่าเราจะต้องบอกว่าอันนี้ในวงเล็บ
ครับ
ไปดูในผลลัพธ์
อ่า
ที่7จุดตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าฮะ
แต่เรา
ไม่ผิดไม่ผิดแต่ว่ายังไม่ดีมีโอกาสการพัฒนาปรับปรุงได้คืออย่างนี้ครับ ด้วยความเข้าใจคือว่าเข้าใจก่อนนะครับว่าตัววัดเนี่ยเหมือนผมพูดครั้งแรกเลยว่าตัววัดเนี่ยมันต้องทอดมาจากวิสัยทัศน์ยันตัวบุคคล ถ้าวิสัยทัศน์ของคุณมีตัววัด โดยมากก็ประมาณ 4-5 ตัวแล้วแต่ว่าวิสัยทัศน์ขนาดไหนนะฮะ ไอตัววัดตรงนี้มันจะเอามาถูกถ่ายทอดกลายเป็นตัววัดของกลยุทธ์ในแผนกลยุทธ์นะครับแต่มันจะแตกจากตัววัดอย่างเช่นตัววัดเดียวของวิสัยทัศน์เนี่ยนะฮะบอกว่าจะช่วยเหลือสังคมเนี่ย แล้วยุทธศาสตร์ที่จะช่วยเหลือสังคมของคุณมีกี่เรื่องล่ะแล้วแต่ละเรื่องที่คุณทำเหล่านี้ จะวัดได้ด้วยอะไรอันนี้จะเป็นตัววัดในระดับ แผนกลยุทธ์ จากกลยุทธ์จะถูกทอนออกมาเป็นรายปีก็จะมีตัววัดรายปี นะครับ จากตัววัดรายปีก็จะถูกทอนต่อมากลายเป็นตัววัดในระดับโครงการ ใช่ไหมเพราะปีหนึ่งคุณก็จะมีโครงการเพื่อไปสนับสนุนในเรื่องของ action plan รายปี จากตัววัดโครงการก็จะกลายเป็นตัววัดซึ่งหนึ่งลงไปกิจกรรมในภาพรวมก็คือทุกคนไปทำกิจกรรมตรงนั้นของโครงการกับอีกอันหนึ่งก็คือถอดไปให้กลายเป็นหนึ่งในพันธะที่ ทุกคนควรต้องสนับสนุนแผน นะครับซึ่งแผนตรงนี้ถ้ามองจริงๆเลยก็คือบางคนเนี่ยจะรับอย่างเช่นการตีพิมพ์เนี่ย นะครับหรือว่าในเรื่องของการไป มีโครงการช่วยเหลือสังคมอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะกลายเป็นตัววัดซึ่งเมื่อเอาทุกคนมารวมกันจะกลายเป็น Action Plan Indicator นะฮะเป็น KPI ของ Action Plan แล้วก็จากหลายๆ KPI Action Plan กลายเป็นตัว Strategy Plan จาก Strategy Plan ก็กลายเป็น Vision นะครับ Indicator อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย ส่วนตัววัดในหมวด 7 เป็นการพยายามเอาดึงเอาในส่วนของหลายๆอันเนี่ยนะครับหรือทำเป็นตัววัดใหม่แล้วมาสะท้อนให้เห็นว่าความสำเร็จถ้ามุมมองในตัวเอฟเฟกต์ มองความสำเร็จประเด็นที่ 1 พันธกิจคุณ